สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องนักตกปลาทุกท่านนะครับผม สวัสดีพี่ๆนะน้องๆทุกคนเลยนะครับ ที่ติดตามรับชมอยู่นะครับ วันนี้ออกมาเทสเหยื่อนะครับ ผมเป็น สระบ่อล้างนะครับ สระ ล้างนะครับสระล้างหลังประปานะครับผม เป็นบ่อล้างหลังประปาเดี๋ยวไปดูกันนะครับ ก็จะมีตัวไหมนะครับ วันนี้ก็จะใช้เป็น กบยางอมมิดนะครับผมรุ่น ตีแขนไม่หลุดอย่าหยุดตีนะครับผม
โอ้ไม่มิดมันไม่ติด
อะไรนะอมไม่มิดวัดไม่ติด ย้ายหมายแฮ่
แฮ่
วันนี้ก็มากับหลานชายนะครับ โอเคเดี๋ยวไปติดตามรับชมนะครับ มีตัวหรือเปล่าไป โอเคครับผมอยู่กับ น้องกัญญนัทคนสวย ดูหน้าดูหน้า โอ้ยมากับหลานสาวหลานชายครับสองคน พอดี
ระวังตกนะกันมา
โรงเรียนปิดนะครับเลยพามันเล่นด้วย
เอ้ยเดินหนี
ถ้ามันย้อนแสงก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผมมันย้อนแสงนะ แต่ก็คงจะพอดูได้นะครับ กล้องจะสั่นหน่อยนะเพราะว่าผมใช้เป็นกล้อง
โทรศัพท์
ใช้โทรศัพท์แล้วก็ คาดกันหน้าอกนะครับ
เดี๋ยวเราดูหนกก่อนเดี๋ยวต้องเด็ดสีค่ะ อาหุ่นไปทำไม
ตกใจ
ตกใจอะไรฮะ อุ้ย
มันแก
โห ปลากัดนะ
เนี่ยเมื่อกี้หนูทำอย่างเงี้ย เนี่ยหนูทำอย่างเงี้ย
กัดถึงมือเลยอ่ะแต่ว่าเป็นตัวเล็กนะครับตัวน้อย
เนี่ยหนูทำอย่างเงี้ยหนูนึกว่าหนูจะตกไปวัง
ตัวมันน้อย
น่าจะเป็นข้อที่เรา
เดี๋ยว
มันก็
หมายนี้แหละพี่น้อง ต้องโดนบ้างแหละ
หมายนี้สวย
ไม่
หัดมากขึ้น
นี่เดี๋ยวไปดูตรงร่องคลอง เดี๋ยวไปดูตรงนี้ครับ ร่องตรงนี้ ไปเดี๋ยวไปดูกัน โหสวยโคตรๆเลยพี่น้องเอ้ยหมายนี้
น่าจะมีตัวแล้วเนี่ย
มีดิ
ผ่านไป
หรือว่าเรามาสายแล้ววะ
ไม่ ก็มันอยู่ตั้งไกลอ่ะ แต่ระวัง
หนีลูกหนี
มันกันอย่าไปอยู่หลัง
เดี๋ยว
เฮ้ยหน่ออะไรวะ หน่ออะไรเนี่ย มีสองหน่อเลย หน่ออะไรวะ
ไหน
นี่ สองหน่อเลย
หน่อมะพร้าวหรือเปล่า
ไม่รู้ หน่อยนี่แหละต้องมีโดนนั่น
กบยาง
หนูเห็นลูกปลาช่อนน่ะ
ใช่ไหม
ตัวขนาดแบบว่า
กบยางอมมิด วัดไม่ติดย้ายหมาย
ตัวขนาดกบยางที่อาใช้อ่ะหนูเห็นอ่ะ
เลย ตีแขนไม่หลุดอย่าหยุดตี
ที่หนูมากับพ่อเนี่ย
อุ้ย อุ้ยไม่ติดไม่ติด
ผมไม่เม็ดย้าย
ย้ายหมายได้แล้ววัดไม่ติด <laughs> นี่ป้ากันไม่ติดนี่
ผมไม่เม็ด
วัดไม่ติด
ย้ายหมาย
ย้ายหมาย
น้ำมาตาย ไม่อยู่ข้าง
นายอยู่ข้างหน้านะไม่ต้องมาอยู่ข้างหลังกันนะ หยุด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  ทุกคนหยุดเดี๋ยวป้าตื่น
เดี๋ยวแป๊บนึงแปด
โหหมายโคตรโคตรเลยแต่ว่า ไม่มันเป็นหมายล้างนะครับแล้วก็คนมันตีเยอะด้วย คนเข้ามาตีเยอะมาก อุ้ยกัดแล้วโอ้โหหลุด
ดูครับ
โห
ผมไม่มิดวัดไม่ตัดย้ายหมาย
ไม่ใช่ อารีบ
หลุดเลยอ่ะ
มันตื่นเต้นมันตื่นเต้น
นี่
มันหลุดเลยอะค่ะ ทุกคนมันหลุดเลย
ไม่ใช่หรอกอารีบอาลืมส่งสาย
อารมณ์หัวหานะคะทุกคน
โหเสียดายมากเลย
หลุดเลยนะคะ
หลุดไปเลยนะครับ
เดี๋ยวตีไปใหม่ครับ อะไรค่ะ
เราตีหมายตรงนี้ก็ได้ไปกินเยอะนะตรงนี้ หมายนี้
เราย้ายฝั่ง
บางคนตอนกลางคืนเข้ามาสั่งเบ็ดเลย
เอาเบ็ดมาตั้งไปหย่อนตรงที่ปลากัดอ่ะ เดี๋ยวปลามันจะกัดนะคะทุกคน
มันไปหมดแล้วมั้ง มันเข็ดไปแล้วมั้ง
ตรงกับมันแข็งมันจะแอบอยู่ในพุ่มป่านี้มั้ง คะทุกคน เดี๋ยวเราเดินสำรวจดูก่อนนะ
เฮ้ยเหมือนกบเลยอะ เห็นหัวกบไหม เนี่ยหัวกบเนี่ย
ทุกคนหัวก็
เฮ้ยเฮ้ยกัดแล้วเฮ้ยเฮ้ยกบกินกบ
เอาจริงๆนะกบจริงกบ
กบกินกบเนี่ย
ทุกคนคะ
เดี๋ยว
เป็นกบค่ะ
นะหัวกบ
นั่นน่ะมันลอยอยู่นั่นน่ะ
ไหน
นั่นน่ะหนูอยู่เฉยๆดิหนูอยู่เฉยๆดิจะเดินมั่วดิ
จริงๆด้วย
หนูเดินมั่วมันก็จะหนีดิ นั่นนั่นกัดแล้ว โอ้พี่น้อง ได้กบโอ้โห
มานะครับ เฮ้ยได้กบครับพี่น้อง
กบกินกบ
กบนี่กบครับพี่น้อง
ครับผม อายุ
ปุ้ม
นี่
กบนี้กบ
เฮ้ยจับเลยเหรอ
ไม่กลัวหรอก
ไอ้กันจับเลยเหรอ
มา
หมุนเลย
ไป
นี่ครับผม
เฮ้ยอย่ามาเช็ดกันสิ
มาทางนี้ดิหนูไปยืนอะไรตรงนั้นล่ะมองไม่เห็น
มาด้วย
โชว์หน่อยโชว์หน่อย
ท่าโยคะเลยครับ
กบยิงกบ
กบยาง
มาด้วยท่าโยคะเลย
อะไร กบยางอะไรนะ
มาด้วยท่าโยคะ
โอ้ไม่วัดไม่ติดย้ายหน่อย
แน่ กบยางอมมิดวัดไม่ติดย้ายหมาย
มา กับท่า
ตีแขนไม่หลุดอย่าหยุดตี
แยกขาเลยกันทีเดียว
อะไรนะ
มากับท่าแยกขากันเลยทีเดียว
ได้กบโอเค
ท่าโยคะ
นี่แหละพ่อหนูโตก็ได้อย่างนี้แหละที่พ่อหนูมากับพ่อ
ท่าโยคะ
เหรอ
ที่เห็นลูกปลาช่อนขนาด
ท่าโยคะนะคะทุกคนท่า
ตัว
จ้
โยคะ
เท่ากับยาง
าจ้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 า
เนี่ยขนาดเท่านี้แหละปลาช่อนนะ
มันลอยหัวมาตั้งแต่นู้นแล้วเนาะ โอเคเดี๋ยวเราแกะก่อน
ที่มันกัดอาเนี่ยอาวัดไม่ติดนี่กบนะเนี่ย
โอเคครับผม
ฝนพา
โอ้
ฝน
ช่อนใหญ่
ควัน ของมัน ทุกคน
การแขนออกลูกเอ้ยปลากัดอยู่ไหมโอ้โหอยู่แล้วครับ
โอ้ไม่
อยู่แล้ว
วัดไม่ติดย้ายหมายนะครับ
เอ้ยโย เอนจอยครับ
โอ้ติดอะไรวะน่ะ
ติดไอ้นี่
หนูหนีหนูหนี
ว้าวใส่กำลังพร้อมต้มเลย บันไดอ่ะ
อู้
โอ้
ลาปากนะกู
เนี่ย โอ้โห
ว้าวทุกคน
บอกแล้วครับ
มันจะมีอยู่ในนี้เรื่อยนะ
กบยางอมมิดวัดไม่ติดย้ายหมาย
มันจะมีอยู่ในนี้เรื่อยมันจะมีเรื่อยนะครับ
เลย
<laughs>
มันจะมีอยู่ในนี้เรื่อยนะ
เหรอ
มีอยู่เรื่อยๆนะ
อยู่ใต้ป่าปือเต็มหมดตอนเรามาปักเบ็ดกันตอนนั้นมันน่าจะกิน
อ่านขนาดนี้นะครับ 20 ตัวยังเอาไหว
หมูเยอะ
คุยจัดเลยหลานนะ
เมื่อคืนไม่ได้คุยไง
อย่ามือบังกล้องดิ
เองนี่
แม่
ดูดิหน้าเปิดกล้องเลย
โอเคครับผม
หมอมั้ง
จับดิ
ตกใจ
ตกใจ
เมื่อกี้ได้ไปตัวหนึ่งครับ ปลาช่อน ส่วนกบ <laughs> ผมปล่อยไปแล้ว เออ ไม่ได้ปล่อยหรอกมันหลุด
อาที่ตกใส่หัวกบเลย
เหรอ
เมื่อกี้
เฮ้ยกัดแล้วอุ้ยอุ้ย โหวิ่งมาเลยอะ
วิ่งตามมา ที่มันโค้งมันจะกัดอย่างนี้ ตาบอจะช้านิดเดียวได้
มันเห็นหนูดิ อุ้ย กัดไม่โดนเหรอเห็นไหม
ผ่านมาสปีน
มันกัดแต่ใบสปิน ก็ฝากไว้ด้วยนะครับผมกบยางอมมิดนะครับ มีหลายรูปแบบนะครับ มีหลายรูปแบบ แล้วมันกัดตรงเองนั่นแหละ นี่ครับ หมายโคตรสวยอ่ะมันเป็นเนี่ยเห็นไหมเห็นแทงปลาปลาไหม เนี่ยมันอยู่หลัง ไปไหนแล้วล่ะน้องไปไหนแล้วนะ
เอาลูกมะพร้าวจิ๋วไปฝาก
โอ้ ส่งสายโอ้โห วัดกระเด็นกระดอนเลยครับ หย่อนสายไปแล้วนั่นน่ะ อย่าบอกนะว่าหดเป็นอะไรเลย วัด
ต้องสงสัย
กบยางอมมิดนะครับวัดไม่ติดย้ายหมายตีแขนไม่หลุดจะหยุดตี
มันไม่ติดป่าอะไรสีขึ้นคอก
เออ ขึ้นติดป่า
ป่าอยู่บนคอกมันเริ่มจะโตแล้ว หมุนเร็วขนาดนั้นถ้าปลามันตามมาแล้วมันจะกินยังไงเนี่ย
อ่ะอีกหมายสุดท้ายครับพี่น้อง เดี๋ยวต้อง อุ้ย จะเอาเบ็ดไปให้แม่แล้ว อุ้ยไปติดอะไรวะนะ
ติดลูกมะพร้าว
หมายสุดท้ายก็ล่อไม้เลย เอาอีกนิดนึงอีกนิดนึง เอาไม้เดียวเอาไม้เดียว นี่แหละไม้นี่แหละ
นั่น
ตุ้ม โอเคครับผมขอบคุณนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับผมสำหรับคลิปนี้ ลากันเพียงเท่านี้นะครับ บ๊ายบายครับสวัสดีครับ